ข่าวและติดตามชมเส้นทางบันเทิง และรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อัคคังปัญญาพลังวรัง กำลังแห่งปัญญาเป็นกำลังอันประเสริฐ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับ พาไปดูภาพของหุ่นกระบอกขนาดยักษ์ลิตเติ้ลอามานะครับ ซึ่งนำมาจัดแสดงบริเวณชายแดนสหรัฐเม็กซิโก เพื่อเป็นการเป็นตัวแทนของผู้ลี้ภัยจำนวนมากครับ ที่เดินทางมาเพื่อจะพยายามข้ามชายแดน ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสหรัฐครับ โดยหลังจากที่สถิตินั้นเปิดเผยว่าตลอด 1 ปีที่ผ่านมา บริเวณนี้มีผู้ลี้ภัยที่ต้องการเข้าสหรัฐมากราว 2 ล้านคนทีเดียว ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ